เรามาส่งงานบ้านน้องหมากันนะคะ จะกั้นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ทางเข้าก็จะเป็นประตูบานเลื่อน แล้วก็ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของประตูเข้ามาก็จะเป็นบานเลื่อนสลับ แล้วก็มีมุ้งลวดทุกบานนะคะ เพื่อที่จะ ไว้ระบายอากาศเวลาน้องหมาเข้ามา แต่แล้วลมจะได้ผ่านโฟลว์ออกไปได้ด้วยดี แต่ว่าผ้ามุ้งกันหมาจะเป็นผ้ามุ้งที่พิเศษนะคะ น้องหมาเวลาเขาข่วนมันก็จะไม่ขาด ไม่เหมือนมุ้งที่เราทำตามบ้าน ที่บ้านไหนที่ไม่มีน้องหมากับน้องแมวค่ะ จะใช้มุ้งธรรมดา แต่อันนี้เป็นบ้านน้องหมา เราก็จะเน้นใช้มุ้งกันหมาที่พิเศษหน่อย ส่วนหลังคาก็จะทำเป็น ลักษณะเป็น รูปหน้าจั่วเหมือนเหมือนกับบ้านของคนนะคะ เพื่อจะให้มันได้ smooth กันกับโครงหลังคา ข้างบนก็จะเป็นมุ้งเหมือนกันเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเลื่อนสลับเหมือนกัน ค่ะ จะมีมุ้งกันหมาให้ทุกด้านเลย เพราะน้องหมาจะเคี้ยว เล็บแข็ง เขาก็จะข่วนแล้วก็ไม่ขาด ก็จะเป็นมุ้งหนาพิเศษนะคะ เหมาะกับบ้านไหนที่มีหมาแล้วก็มีน้องแมว แล้วก็ มี บางที่เขาก็จะมีมีหนู มีหนูมาแคะ เราก็ต้องเน้น เลือกมุ้งให้ลูกค้าให้ถูกสุขลักษณะ ส่วนทางเข้าก็จะเป็น บานเลื่อนสลับ ให้คนเข้าออกได้ด้วย ไม่ใช่แต่น้องหมา ค่ะ งบประมาณ ก็ ไม่ได้สูงมากมายค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ มีน้องหมาอยากทำกรงน้องหมาเหมือน เหมือน หน้างานที่เราทำอยู่ก็สามารถติดต่อได้โดย ร้านถนอมอลูมิเนียมนะคะ สามารถรบกวนเข้า ลูกค้าเข้าไปดูในหน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์ของเราได้ คือ เราเป็นหจกถนอมอลูมิเนียมค่ะ ก็ลักษณะก็เป็นบ้านทั้งหลังให้เขาเลย น่าอยู่สวยงาม <laughs> สวยงามกว่าบ้านเราอยู่ <laughs> ค่ะ